เรียนผู้บัญชาการทหารบกและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน สำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบก ขอรายงานผลการดำเนินงานที่สำคัญตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก เพื่อกรุณาทราบดังนี้ สวพทบมีหน้าที่รับผิดชอบในงานด้านการวิจัยและพัฒนา ให้ได้มาซึ่งผลงานที่ตอบโจทย์ความต้องการของกองทัพบก โดยปัจจุบันมีผลงานที่มีศักยภาพพร้อมขยายผลเพื่อนำไปใช้งานตามภารกิจของกองทัพบก ดังนี้ ผลงานวิจัยและพัฒนาเพื่อการดำรงสภาพยุทโธปกรณ์จำนวน สาม ผลงาน ได้แก่ หนึ่ง โครงการชุดแบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออนสำหรับรถถังรุ่น VT4 และ Commando Stringray โดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยได้วิจัยและพัฒนาชุดแบตเตอรี่ต้นแบบที่มีความปลอดภัยสูง มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ซึ่งสามารถดำเนินการภายในประเทศได้เองทั้งหมด ปัจจุบันกำลังขยายผลสู่โครงการทดสอบเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานทางทหาร โดยได้รับทุนสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ สอง โครงการดำรงสภาพระบบเรดาร์ DR-172 ADV โดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ โดยปรับปรุงระบบการประมวลผลข้อมูล และระบบการแสดงผลข้อมูลที่ล้าสมัยและเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งาน ทำให้ยุทโธปกรณ์ของหน่วยกลับมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันสมัย ปัจจุบันศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ หนึ่ง สามารถใช้งานได้ตามปกติ และมีแผนงานในการขยายผลไปยังเรดาร์ประจำพื้นที่อื่นๆ อีก สาม พื้นที่ต่อไป สาม โครงการพัฒนาระบบเซอร์โวมอเตอร์ขับป้อมปืนเพื่อการดำรงสภาพ ปตอ สี่สิบ แอล เจ็ดสิบ โดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นงานวิจัยและพัฒนาเพื่อฟื้นฟูระบบขับเคลื่อนป้อมปืนทั้งทางสูงและทางทิศ ให้สามารถกลับมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งนักวิจัยและ สวพทบ มีแผนในการนำองค์ความรู้ที่ได้จากโครงการนี้ ต่อยอดไปสู่โครงการระบบควบคุมป้อมปืนสำหรับการต่อต้านอากาศยานไร้คนขับต่อไป งานวิจัยและพัฒนาเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของยุทโธปกรณ์จำนวน สอง ผลงานได้แก่ หนึ่ง โครงการการออกแบบระบบเรดาร์ตรวจจับอากาศยานไร้คนขับรอบทิศทาง พร้อมการแสดงผลและระบบตัดสัญญาณควบคุมแบบอัตโนมัติ โดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี เพื่อป้องกันและต่อต้านภัยคุกคามจากโดรนที่พบได้มากในปัจจุบัน โครงการนี้นับเป็นก้าวแรกๆของการวิจัยและพัฒนาระบบเรดาร์ตรวจจับอากาศยานไร้คนขับโดยนักวิจัยไทย ทั้งนี้มีแผนในการขยายผลงานสู่ระบบวิเคราะห์ และคัดแยกเป้าหมายต่อไป สอง โครงการวิจัยและพัฒนาระบบ Smart Alert Sensor เพื่อแจ้งเตือนการบุกรุกสำหรับความมั่นคงในพื้นที่ตามแนวชายแดน โดยหน่วยข่าวกรองทางทหาร เป็นงานวิจัยและพัฒนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเฝ้าตรวจสถานการณ์ตามแนวชายแดน โดยใช้กองกำลังบูรพาเป็นพื้นที่ต้นแบบ เก็บข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลด้วย Machine Learning เพื่อให้การแจ้งเตือนความเคลื่อนไหวสามารถทำได้อย่างอัตโนมัติ ผลงานนี้ได้องค์ความรู้ที่สามารถนำไปขยายผลและผลิตใช้งานได้เองภายในประเทศเช่นกัน งานวิจัยและพัฒนาที่เตรียมเข้าสู่การรับรองต้นแบบผลงานวิจัยจำนวน สอง ผลงาน ได้แก่ หนึ่ง ต้นแบบรถสะพานเครื่องหนุนมั่น เป็นผลงานวิจัยและพัฒนาระหว่างกองทัพบกและสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ สำหรับภารกิจด้านความมั่นคง และสำหรับการปฏิบัติภารกิจของหน่วยทหารช่าง ในด้านการบรรเทาสาธารณภัย สอง ต้นแบบระบบควบคุมการยิงนอกตัวปืน ปตอ สี่สิบ แอล เจ็ดสิบ เป็นผลงานวิจัยและพัฒนาโดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ต่อยอดจากโครงการระบบขับเคลื่อนป้อมปืน ผลงานนี้สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการใช้อาวุธป้องกันภัยทางอากาศให้มีความแม่นยำและรวดเร็ว โดยโครงการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างกองทัพบก สถาบันการศึกษา และเครือข่ายภาคเอกชนภายในประเทศ และงานวิจัยและพัฒนาที่ผ่านการรับรองต้นแบบผลงานวิจัยจำนวน สาม ผลงานได้แก่ หนึ่ง ต้นแบบยานเกราะล้อยาง แปดคูณแปด ที่บังคับการ สอง ต้นแบบยานเกราะล้อยาง แปดคูณแปด ลำเลียงพล และ สาม ต้นแบบหุ่นยนต์ทางยุทธวิธีสำหรับกองทัพบก ซึ่งล้วนเป็นผลงานวิจัยและพัฒนาร่วมระหว่างกองทัพบก และสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ตามนโยบายและแนวทางในการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ซึ่งได้ผ่านการรับรองและมีความพร้อมในการผลิตใช้งานสำหรับภารกิจของกองทัพบก สวพทบ มุ่งมั่น วางรากฐาน สร้างงานวิจัยและพัฒนาเพื่อให้กองทัพบกสามารถพึ่งพาตนเอง ตามแนวคิดไทยทำไทยใช้ได้อย่างเป็นรูปธรรม